Channel.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่นุกค่ะ วันนี้จะเจอเราสองสาวนะคะ แคสตั้งโอค่ะ
ค่ะ แล้วก็นุกชยารัตน์ณลำปางค่ะ
วันนี้ค่ะเรามากับผลิตภัณฑ์สินค้าที่ต้องบอกเลยว่าใครที่กลัวกับความเป็นฝ้านะคะ กระแดดต่างๆ วันนี้กับฟาริสบายนาริส
ค่ะ คือชั่วโมงนี้นะคะขอเอาใจเลยเกี่ยวกับเรื่องฝ้ากระนะคะผิวหน้าหมองผิวคล้ำนะคุณนะคะคนที่เป็นแล้ว
ใช่ ถูก ค่ะ
แล้วคนที่แบบเอ้ยเริ่มมาเริ่มเห็นแล้วแบบเฮ้ยจะไม่อยากให้มันเข้มวันนี้จัดไปเลยเพราะเซตฟาริส
ค่ะ
by นาริสนะคะเซตนี้เนี่ยนะคะเซตป้องกันฝ้าและช่วยลดเลือนนะคะสำหรับฝ้าเก่าฝ้าลึกฝ้าตื้นให้กับคุณผู้ชมด้วยและเป็นเซตใหญ่เลยน้องตั้ง
โอ้โห ถูกต้องแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะขออนุญาตจัดเซตสุดคุ้มให้กับคุณผู้ชมดังต่อไปนี้เลยไอนาริสนะคะมีทั้งแบบเป็นเนื้อเบจกับน้ำนมแบ่งไปอย่างละ5ซองด้วยกันค่ะรวมทั้งสิ้น16ชิ้น 1,990 บาทค่ะ
โอ้โห นี่เพราะอะไรทำไมเราถึงให้กันแดดไปเยอะเพราะว่าหลายๆท่านนะคะคุณขาไม่ทราบว่าฝ้ากระเนี่ยคุณมาจากแดดมาจากแสงไฟสตูดิโอทุกอย่างเลยมันมาพร้อมกันหมดเลยแล้วคุณอันเนี้ยฝ้ากระมาเร็ว
ค่ะ เยอะ ค่ะ ใช่พี่นุ๊ก ค่ะ
เพราะไม่ทากันแดดมาตั้งแต่อายุ26
รุ่นเราอ่ะพี่นุ๊กต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่เราไม่เห็นความสำคัญของกันแดดเลย
27 ตอนนั้นความรู้มันไม่ถึงขนาดเนี้ย
จริงเราจะไม่เคยคิดเลยว่าคุณผู้ชมเอาง่ายๆว่าเวลาเราไม่ทากันแดดเราไม่ได้รู้สึกว่ามันจะมีผลเสียอะไรกับผิวหน้าเราเลยทันที
ถู
เพราะมันจะเป็นในระยะที่สะสมสะสมสะสมมาเห็นอีกทีปุ๊บโอ้โหเหรียญบาทแล้วใช่ไหมพี่นุ๊ก
ก ใช่ถู
แรกๆเนี่ยคุณผู้ชมมันจะกระจาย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 มาอาจจะเป็นทั้งฝ้าแดดด้วยอาจจะเป็นฮอร์โมนอายุเรามากขึ้นด้วย
ก ค่ะ ถูก
มาเจออีกทีนึงคุณผู้ชมขาปื้นใหญ่ปื้นใหญ่ปื้นใหญ่แบบนี้ก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเรามีทางออกให้
ถูกต้องนะคะคุณผู้ชมแล้วก็นะคะบอกสำหรับเลยสาวๆนะคะวัย20ขึ้น 30 40 50สามารถใช้ได้นะคะสำหรับเซตนี้เพราะทุกๆ
ค่ะ
item นะคะเราจะเน้นย้ำเลยว่าผิวหน้าของเรานะคะสว่างกระจ่างใสด้วยการผลัดเซลล์ผิวจากแอปเปิลขาวที่เขามีวิตามินสูงหลายคนบอกแอปเปิลขาวฉันไม่เคยเห็นเลย
อ๋อมีแต่แอปเปิลเขียวไม่ใช่หรอ
คุณ ถูกแอปเปิลเขียวแอปเปิลแดงถูกไหมอันนี้เป็นแอปเปิลพันธุ์พิเศษค่ะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นอ่ะขอบอกก่อนเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์
ค่ะ จ้ะ
Faris by Naris นะคะคุณผู้ชมคำแรกโกเบ
ใช
อัน่นี้ก็เป็นสารสกัดอีกหนึ่งอย่าง
หลักเลยเหมือนกันใช่ไหมคะพี่นุ๊ก
ถูกของเบียนเต้
ค่ะ
โดยที่น้ำแร่โกเบเนี่ยนะคะอันนี้หลายคนบอกว่าน้ำแร่จากไหนก็ได้เราก็เคยน้ำแร่จากสวิตเซอร์แลนด์
เยอะแยะไปหมดแหละนั่นก็ดีแหละก็ดี
น้ำแร่จากตรงนั้นน้ำแร่จากตรงนี้ ถูกแต่ประเทศญี่ปุ่นน้ำแร่โกเบนะคะเป็นน้ำแร่ที่คนญี่ปุ่นเขารู้กันดีว่ามีแร่ธาตุ40
ค่ะ
กว่าชนิด
เยอะมาก
ที่ดีต่อผิวพรรณและการบำรุง
ค่ะ
ซึ่งไม่ได้อยู่แต่ในแบรนด์ Faris by Naris เท่านั้นอยู่ในหลากหลายแบรนด์เลยที่เกี่ยวกับการดูแลบำรุงผิวนั่นเอง
ค่ะ ถูกต้อง
นะคุณผู้ชมขาและที่สำคัญแล้วเนี่ยคุณผู้ชมแล้วด้วยความที่เป็นแบบน้ำแร่บริสุทธิ์
ค่ะ
100% ด้วยอันนี้เพราะว่ามันเป็นน้ำแร่จากธรรมชาติเนาะ
อืม ถูกต้อง
อุดมไปด้วยสารและแร่ธาตุถึง 40 ชนิดเนี่ยนะคะคุณขาช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
1 แข็งแรงอย่างเป็นธรรมชาติปกป้องผิวของเรานะคะจากแบบมลภาวะแสงแดดฝุ่นควันต่างๆ
อืม ใช่
พร้อมนะคุณผู้ชมค่ะให้ความชุ่มชื่นถึงในระดับเซลล์ผิวคุณ
โอ้โห
นี่คือการวิจัยของเขา
เพราะคุณผู้ชมกว่าเราจะได้มาซึ่งความเป็นน้ำแร่โกเบอ่ะพี่นุ๊กเขาบอกว่าน้ำแร่โกเบมันจะไหลซึมซึมแบบช้าๆผ่านชั้นหินภูเขาไฟล็อกโกะนะคะที่มีอายุเป็น10ไม่ใช่10ปี
อืม อืม อือหือ ใช่ อืม ค่ะ
10ล้านปี
ถูกคุณผู้ชม
โอ้โห จนมาสกัดได้เป็นน้ำแร่ที่แบบธรรมชาติสุดๆแล้วทีนี้ถึงบอกว่าไม่ว่าคุณจะเป็นคนสภาพผิวหน้าแบบไหนก็ตาม
อืม อืม ค่ะ
วันนี้คุณใช้ผลิตภัณฑ์เบียงเต้ยังไงคุณก็สามารถใช้ได้
ถูกต้องอีกอย่างหนึ่งคือนะคุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกว่าฝ้ากระเขาช่วยฝ้ากระอะไรบ้าง
อืม ค่ะ อืม
ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยค่ะคุณเพราะว่าด้วยสารสกัดของเขานะคะตัวนี้อันนี้ต้องพูดเลยว่าไม่ว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะจุดด่างดำของชั้นใต้ผิวนะคะผิวหมองคล้ำจากความเครียดนะคุณผู้ชมขาแล้วก็ที่สำคัญแล้วเนี่ยเขาเนี่ยสามารถพัฒนานะคะเข้าไปหยุดจนถึงแบบสาเหตุหรือว่าต้นตอในการเกิดของฝ้ากระเลยก็ว่าได้
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โหสุดยอดมาก
กระที่กำลังเกิดเนี่ยคุณอันเนี้ยคือคุณต้องรีบใช้เลยเพราะเริ่มต้นนะอย่างแรกที่คุณต้องใช้คือ 1
ค่ะ เรามาเรียงลำดับกันเลยไหมพี่นุ๊ก
อ่ะถูกต้อง
ที่ลูกค้าจะได้รับไปเลยสมมุติว่าลูกค้าได้รับสินค้าเปิด box set มาปุ๊บมาเริ่มใช้งานไปพร้อมๆกับเราเลย
นี่ ใช้งานอย่างแรกก็คือตัวโฟมอ่อนโยนเซลล์ผิวเก่าที่มันเสื่อมสภาพแล้วเวลาเราอายุเยอะขึ้นน้องฟังสังเกตสิว่าเวลาเราอายุ
ค่ะ ค่ะ
30-40 อะ
ค่ะพี่มนุก
ทำไมเราหมองคล้ำง่าย
จริง
เพราะว่าเราไม่ได้ผลัดเซลล์แค่28วันไม่เหมือนสมัยเด็กแล้วไง
ใช่เพราะอ่ะ
ผิวมันผลัดไม่ออก
ถูกสังเกตง่ายๆรอยดำหลังจากการเกิดสิวสมัยตอนที่เราเป็นวัยรุ่นตอนต้นกันนะพี่นุ๊ก
โอ้โห เธอ3วันรอยจางค่ะ
แหมฉันไม่เห็นจะต้องอ่ะตอนเราเป็นเด็กเราหาผลิตภัณฑ์ที่แบบลดรอยดำอะไรกันปะไม่ม
ไม่หาเลยแล้วเมื่อก่อนนี้เป็นกะแบบเบาๆจุดๆอย่างเงี้ยนะบอกว่าอุ้ยเก๋ฝรั่งชอบ
ี อ่า ใช่ บางทีไม่มียังอุตส่าห์จะต้องเอาอายไลเนอร์มาปัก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 อยากจะมี
ถูกใช่แล้วตอนนี้ล่ะเอาออกไปนี่คือยากเหลือเกิน
เห็นไหม โอ้โห ใช่เลยนะคะ
นะคะคุณอันนี้เนี่ยแหละค่ะจะเป็นตัวทำความสะอาดผลัดเซลล์ผิวนะคะที่เป็นแบบเซลล์เก่าที่ตายแล้วค้างๆออกนะคุณนะคะได้อย่างอ่อนโยนอันนี้คือตัวแรกตัวที่2ค่ะเราจะมาคู่กับตัวที่เป็น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
essence
โอ้โหตัวนี้ก็หรูหราแพ็กเกจเขาดีงามเหลือเกินเลยพี่นุ๊ก
เขาเป็นขวดแก้วนะ ยังไงดี
<laughs> ฉันชอบความกริ๊ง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 
จะพยายามกุริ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 ให้อยู่
แล้วเวลาจะใช้แค่ไหนก็แค่ปั๊มแค่นั้นเลย
ใช่ใช่เพราะว่า
แล้วสารสกัดต่างๆจะได้ไม่ต้องสัมผัสกับอุณหภูมิอากาศต่างๆภายนอกอุ้ยเธ
นี่ อู้
อุ้ยเขาจะมีความแบบระหว่างความเป็นน้ำตบกับความเป็นเซรั่ม
ใช่
ก็เลยเป็นตัวของ essence
ถูกต้อง
นี่อุ้ยพี่นุกน่าใช้มากเธอ
อุ้ยเธอเดี๋ยวนะ กลิ่นคืออันนี้เขาบอกว่ากลิ่นเนี่ยคุณอันนี้ไม่ได้มีการตกแต่งกลิ่นเพราะฉะนั้นแล้วกลิ่นเนี่ยขอพูดเลยว่า
ค่ะ ค่ะ
เป็นกลิ่นสารสกัด
ธรรมชาติ
คือพูดใช่กลิ่นสารสกัดคือ
ได้กลิ่นน้ำแร่ไหมมีความเป็นน้ำแร่ไหม
อันถ้าน้ำแร่ก็คือเป็นน้ำแร่ที่เป็นน้ำแร่น้ำอ่ะ
ใช่ไหม
เพราะว่ามันไม่มีกลิ่นเลยเพราะไม่ได้
แล้วก็มีความแบบเป็น fruity ข่องแอปเปิลขาว
ใช ถูก
หลักๆเลยอะนะคะ
เนี่ย เข้าไปผิวแล้วค่ะ
ซึมแล้ว
ซึมแล้วเรียบร้อยเข้าไปสู่ผิวแล้วค่ะคุณแล้วเมื่อกี้ให้ดูอีกหนึ่งรอบตัวเนื้อของเขาอุ้ยชอบมากเลยอ่ะน้องตั้ง
วิเลิศเกิน ค่ะพี่นุก เนาะน่าใช้
น่าใช้มากเอาจริงๆ
แล้วไซส์ใหญ่นะรู้สึกว่าจะเป็นไซส์ 30 ml เนาะ Fresh
คุณนะคะเพราะว่าแบบพอทามาแล้วปุ๊บเนี่ยคุณให้ดูนะ
ค่ะ
นี่อันนี้ข้างนี้ที่ทาข้างนี้ที่ยังไม่ได้ทา
นี
คือถ้าคุณคิดว่าคุณทาใช้ไปเรื่อยๆน้องตั้งเอาสิเธอ
่ ขา เป็นอย่างไรล่ะ
นี่
ไม่บอกก็รู้เลยว่าทาข้างไหนไปเห็นต่างชัดมากูโอ้โห
ถ กคุณโอ้โห นี่
พอใช้ปุ๊บมันจะเห็นกระจ่างใสขึ้น
ใช
เพราะว่าฝ้าหรือว่าอะไรต่างๆที่มันเริ่มสะสมในระยะแรกๆมันอาจจะยังไม่ได้ชัดมากนะคะจุดด่างดำต่างๆใต้ชั้นผิวผิวคล้ำจากความเครียดผิวคล้ำจากแสงแดดผิวคล้ำจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน
่ อืม ค่ะ
รวมไปถึงอย่างหนึ่งสีผิวหลังมือไม่สม่ำเสมอเห็นไหม
ถูกต้องคุณให้เห็นเลย
ใช้ได้ทั้งหมดเลยค่ะปัญหา7ประการที่เกี่ยวกับความไม่เรียบเนียนกระจ่างใสของสีผิว
ค่ะนี่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะตัวนี้อย่างที่บอกว่าเซตนี้เหมาะสำหรับคนที่เป็นฝ้าอยากดูแลฝ้าตัวนี้นะคะคุณแค่เริ่มต้นมากันที่ตัวครีมมา
ว้าวอ่ะมาต่อที่ตัวที่3กระปุกนี้โอ้โหฟาริสบายนาริสนะคะหรือว่าเบียงเต้
ครีม นี่ เธอดูเนื้อของเขา
วิเนื้อเขาเน้นเป็นเนื้อแบบคล้ายๆเอาควาแบบ
ใช่น้ำนะคะ
เนาะเขาจะมีความ ค่ะ
ความปลอดภัยไม่ทำให้ผิวของคุณบางลงป้องกันให้ฝ้าไม่กลับมาเป็นอีกนั่นเองอุ้ยอันนี้คือ
โอ้โห
ชัดเจนมากเขาตอบแบบชัดเจนมาก
ครอบคลุมหมดแล้ว
จริงคุณ
คือเขาไม่ได้เน้นสารสกัดที่มันเยอะพี่นุ๊กแต่เน้นความเข้มข้น
ใช่ ถูกต้อง
นะคะเพราะถ้าหลักๆเลยคุณจะเห็นว่าเป็นแอปเปิลสีขาวนะคะที่จากประเทศญี่ปุ่นแล้วก็มีตัวของน้ำแร่โกเบ
น้ำแร่โกเบถูก
หลักๆแบบนี้
เฮ้ยเธอมันดีมากเลยอะ
ใช่ไหมล่ะ
feeling แบบคือแบบเฮ้ยจริงๆใช่แล้วแบบ
ผิวมันฉ่ำ ใช่ไหมให้นุ๊ก
คือเอาจริงนะแค่นี้จบไม่ต้องไปใส่อะไรให้หนาแล้ว
ถูก
อันนี้พูดเลยแค่นี้จบตอนเช้าอ่ะตอนเช้าล้างหน้า
ค่ะ
นะคะ essence ครีมกันแดดออกบ้าน
ค่ะ
นะคะตอนกลางคืนนะคะสำหรับตัวโฟมนะคะล้างหน้าเครื่องสำอางก่อนล้างด้วยโฟม
ค่ะ
essence นะคะคุณผู้ชมขาก่อนจะไปครีมแนะนำมาตัวนี้
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี
เธอฉันรู้สึกว่าฉันอยากใช้เลยอะ
้ ใช่ไหม
เมื่อกี้ฉันอ่านสารสกัดแล้วฉันรู้สึกว่า
ต้องใช้เลย
เฮ้ย มันเหมาะสำหรับคนเป็นฝ้าเลยอะฝ้าเลยคุณตัวนี้นะคะ
ฝ้าแล้ว ค่ะ
Faris Spot White Melasma Cream คือเป็นครีมที่คุณผู้ชมขาข้าฝ้าที่เป็นแผ่นเป็นปื้ดเป็นจุด
โอ้ โห
กระที่แบบดำๆเข้มๆนะคะคุณเพราะว่าจุดเด่นของเขาเลยป้องกันผิวทุกสาเหตุที่ก่อให้เกิดการเป็นฝ้าแดดเดินต่างๆนี้เขาป้องกันหมดเลยกระจุดด่างดำความหมองคล้ำสีผิวไม่เรียบเนียนใครที่แบบอ่ะฉันไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับฝ้ากระแต่ผิวฉันไม่เรียบเนียนพอคุณปรับผิวให้สว่างแล้วคนที่ผิวไม่สีผิวไม่เรียบเนียนนะ
ค่ะ
คุณจะเห็นเป็นขอบขอบปื้นๆนั่นแหละคุณเป็นฝ้าฉันไม่เคยคิดว่าขอบตรงนี้น้องตั้งขอบลายผมอะตั้งมีปะ
มี มันมา มีค่ะ
คือขอบลายผมเราคิดอยู่เสมอว่ามันคือลายผมมันคือเงาของลายผม
ค่ะ แต่จริงๆแล้วนั้น
มันคือฝ้า
คุณผู้ชมมันโหนกขึ้นมาไงมันสูงขึ้นมารับแดดไง
ใช่ เนี่ยคือมันเป็นแบบมันเป็นคือฝ้าแล้วเรารู้สึกว่าพอหน้าเราสว่างขึ้นเราไปผลัดเซลล์เราไปอะไร
มันจะยิ่งเห็นชัด
เอาแล้วเราเห็นปุ๊บแล้วแบบอ่ะไม่ใช่ละสิ่งที่ฉันคิดมาตลอดว่า
ไม่ใช่ลายผมแล้ว
ไม่ใช่ลายผมแล้วนะคะคุณขาตัวนี้ก็คือเข้าไปดูแลอย่างตรงจุดนั่นเองนะคุณผู้ชมแล้วก็ช่วยลดเลือนฝ้ากระดังที่แบบที่เราเป็นอยู่แล้วนะ
ค่ะ อือหือ
ให้ดูแบบค่อยๆเปล่งประกายคือตัวนี้เขาใช้ทั้งหน้าเนาะเซตสีฟ้าเนี่ยคุณผู้ชมเขาใช้ทั้งหน้า
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ลดการอักเสบของผิว
ยังไม่หมด
White Apple
มาอีกแล
แอปเปิลขาวแน่นอนว่าสูตรนี้ต้องมีแอปเปิลขาวนะคะอันนี้แอปเปิลขาวส่วนนี้เขาบอกว่าเขาจะใช้ส่วนที่เป็นฟีนอลสกัดออกมาจากแอปเปิลขาวเขาบอกว่าควบคุมการหลั่งฮอร์โมนความเครียด
้ ว อุ๊ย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 
ที่เป็นตัวแทนตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดเมลาโนไซต์หรือเม็ดสีเมลานินเกินผิดปกติหรือว่าฉันเครียด
แหม
เป็นมาตั้งนานแล้วมาโทษความเครียดเหรอ
คือจะบอกว่า เราทุกคนจะมีความคิดความกังวลความเครียดอยู่แล้วคุณผู้ชมค่ะแต่ว่ามันจะสะสมแล้วก็ผัดออกมาในรูปแบบไหนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องหาสาเหตุเลยมันมาอยู่แล้วแน่นอน
ถูกโอ้โห ถูกต้องนะคะคุณผู้ชมขาแล้วก็ยังมี
ค่ะ ยังไม่หมดยังไม่หมด
Sunflower Seed Extract นะคะเป็นเมล็ดทานตะวันอันนี้นี่ช่วยทำให้ผิวปกป้องผิวจากรังสี
ค่ะ
UV ด้วยอันนี้ใช้ได้ทั้งตอนเช้าตอนเย็นใช้เฉพาะจุดได้เลย
ค่ะ อือหือ
นะคะคุณขาจะปุดจะเป็นเฉพาะจุดแบบฝ้ากระจุดด่างดำนะตรงใบหน้าของเราได้เลยหรือตรงไหนที่มันไม่สม่ำเสมอ
สีผิวไม่เรียบเนียนสม่ำเสมอใช้ได้หมดเลย
ถูก เดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีการใช้ยังมีสำหรับไอโซฟลาโวนจากถั่วเหลือง
ค่ะ นี
เคยได้ยิน่คำว่าถั่วเหลืองไหมดื่มน้ำเต้าหู้เขาก็จะแบบเป็นคอลลาเจนจากธรรมชาติ
เขาเรียกว่ามันเป็นฮอร์โมนของผู้หญิงอยู่แล้ว
เป็น ฮอร์โมนเอสโตรเจนอะไรใดๆ
เอสโตรเจน ค่ะ
อันเนี้ยนะคะคุณค่ะเขาจะช่วยนะคะเกี่ยวกับต้าน
อนุมูลอิสระ
อนุมูลอิสระนะคะคุณผู้ชมผิวยืดหยุ่นริ้วรอยแลดูจางลงด้วยนะคะและแน่นอนต้องมีน้ำแร่โกเบ
ค่ะ วู้
อันเนี้ยไม่มีไม่ได
อันนี้ไม่มีไม่ได้จริงๆนะคะ
้ จากเทือกเขาร็อกโก
โอ้โห สมกลั่นกรองมาได้เป็นน้ำแร่บริสุทธิ์แบบนี้แต่วันนี้คุณผู้ชมค่ะไม่ต้องยุ่งยากขนาดนั้นละ
เรานำมาฝาก
นี
ในสารส่กัดทุกตัว ตัวนี้วิธีการทานะคะคุณผู้ชมค่ะเราจะโชว์ให้ดูว่าวิธีการทาปกติแล้วเนี่ยนะคะคุณเวลาเราเป็นฝ้าใช่ไหมเขาบอกว่าให้ทาเฉพาะจุดแต่ถ้าบางคนเนี่ยเป็นฝ้าทั่วหน้าหรือสีดำที่คล้ำนะคะอีกหนึ่งรอบนั่นหมายถึงว่าพี่นุ๊กมีจุดตรงนี้ใช่ไหมที่เป็นรอยแผลเป็นรอยจุดดำต่างๆคุณ
ค่ะ ค่ะ ก็เพิ่มขึ้นไปอย่างนี้
เพิ่มตรงนี้อีกหนึ่งรอบนี่คุณแค่นี้เท่านั้นนะคะไม่
นี่ ตัวนี้เน้นทาตอนไหนดีพี่นุ๊กกลางคืนดีไหม
จริงๆเนี่ยเขาบอกว่าทาตอนกลางวันก็ได้
ก็ได้เหรอคะ
ตอนกลางวันก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วแอบบอกก่อนล้างหน้าโฟมล้างหน้าล้างหน้าเสร็จนะคะ
ค่ะ ตามด้วย essence
ตัว essence นะคะคุณขาแล้วก็ในความรู้สึกพี่นุ๊กอ่ะให้ทาครีมก่อน
ทาครีมก่อน
เหมือนว่าเนื้อตัวนี้เขาจะหนักกว่าครีม
แล้วก็ตามด้วยตัวของ spot นี่นะคะตรงนี้ที่ทาจุดด่างดำต่างๆ
ใช่ จุดด่างดำได้หรือถ้าใครแบบรู้สึกว่าถ้าครีมตัวถ้าตัวที่ลดฝ้าอันนี้ลดฝ้าฝั่งลึกนะ
ค่ะ
คุณจะเอาว่าแทรกอยู่ตรงนี้ก็ได้แทรกระหว่างตรงนี้ก็ได้นี่แทรกระหว่างตรงนี้ก่อนที่จะทาครีม
ค่ะ
นะคะเป็นตัวสุดท้ายคือเซตเนี้ยเขาช่วยเกี่ยวกับฝ้าอยู่แล้ว
โดยตรงเลยหลักๆ
นะคะเพื่อที่ป้องกันนะคะช่วยเกี่ยวกับฝ้าที่แบบเพิ่งเกิดนะคะฝ้าอ่อนๆและป้องกันไม่ให้เกิดฝ้าและกลับมาเป็นฝ้าส่วนตัวเนี้ยฝ้าลึกฝ้าเข้มเลยคือเป็นตัวเสริมใครที่มีปัญหาแบบเยอะมากๆปื้นเป็นแผ่นๆ
โอ้โห ค่ะ
ตัวเนี้ยค่ะเข้าไปเสริมแบบนี้ได้เลย
ค่ะ
นี่นะคะคุณผู้ชมแต่ปัญหานี้คุณผู้ชมขาพูดเลยว่าปกติซื้อ2ชิ้นเนี้ย 2,000 กว่าบาท
ถูก
วันนี้ในเซ็ต16 ชิ้น 1,990 บาทอย่ารอช้านะคะสินค้าเรามีจำนวนจำกัดนะคุณไม่ใช่มาจัดเซ็ตแค่แบบว่าคุณผู้ชมขามา
แต่อีกหนึ่งตัวที่เราต้องทาเลยก่อนออกจากบ้าน
ถูก
ก็คือกันแดด
ใช
ตัว่นี้เลยค่ะเป็น Faris by Naris Spot White Extra UV Protection Cream SPF 50 ตัวนี้ PA ถึง3บวก
ถูกอันนี้ขอบอกเลยว่าเป็นกันแดดเอางี้ละกันนะคะจริงๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะอ่านมาค่อนข้างเยอะคือศึกษามาค่อนข้างเยอะว่าคนเราเป็นฝ้าควรจะใช้กันแดดแบบไหนเพราะกันแดดสมัยนี้มันเป็นแบบกันแดดแบบไฮบริดกันแดดแบบ
ค่ะ
chemical กันแดดแบบ
ค่ะ
physical ถูกไหมนะคะถ้าสมมติว่า chemical มันจะดูดซับแสง ส่วน ตัว physical มันจะสะท้อนแสงออกไป
ค่ะ
ส่วนไฮบริดมันจะใช้ทั้งสองอย่างข้อดีทั้งสองอย่างมาอยู่ด้วยกันแต่สำหรับคนที่เป็นฝ้านะคะแพทย์ผิวหนังหรืออะไรใดๆเขาจะชอบแนะนำให้ใช้เป็น physical คือสะท้อนแสงออกไป เราไม่สะดวกดูดเข้ามาแล้วหน้าฉันเป็นฝ้าขึ้นหรือหน้าอุ่นหรืออะไรเราไม่สะดวกแบบนั้น
ค่ะ อือหือ
ควรใช้ให้เหมาะกับผิวของแต่ละคนด้วย
ค่ะ
อันนี้เป็นแบบ physical นั่นเองอ่อนโยนต่อผิวหน้านะคะคุณผู้ช่มขา
นี physical
รังสี UV ออกจากผิวได้เลยทันทีไม่เก็บความร้อน
ไม่สะสมความร้อนไว้ที่ผิวหน้าเลย
มี SPF เท่าไหร่เอ่ย
SPF 50 PA 3บวก
รังสี UVA รังสี UVB
UVB ได้หมดเลย
กันน้ำกันเหงื่อนะคะคุณผู้ชมเพื่อปกป้องผิวได้ยาวนานนะคะแล้วก็มีเนื้อครีมนะคะคุณผู้ชมค่ะที่อำพรางฝ้าให้ผิวเราเนียนและกระจ่างใสขึ้นอีกด้วย
ค่ะ อืม เพราะเป็นกันแดดที่มีเนื้อสีออกแบบเบจ
คือมีสี ใช่
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคุณผู้ชมอันนี้คือคุณจะได้รับไปแบบเป็นหล้อดเป็นไงบ้างคะคุณ
โอ อ๋อมันเป็นสีแบบ
สีเบจ
ใช่แล้วหลายคนบอกว่าเอ๊ะกลัว ว่าสีผิวเฮาจะใส่บ่ได้เดี๋ยวจะลองเกลี่ยให้ดู
ทำไมอ่ะ เรามาดูกันได้ทุกสีผิวหรือเปล่าเดี๋ยวลองมาเกลี่ยด
นี่กันแดด ถูกนะคะคุณขาด้วยสีของเขาอาจจะเป็นอย่างนี้หลายคนบอกเอ๊ะมันเป็นผสมรองพื้นหรืออะไรหรือเปล่า
ู อ่าฮะ
เวลาเกลี่ยกันแดดอย่างเงี้ยคุณผู้ชมขาเกลี่ยให้ทั่วหน้า
ค่ะ
เกลี่ยให้ทั่วหน้าแล้วพอเกลี่ยให้ทั่วหน้าเสร็จแล้วคุณ อ๋อเขาจะพรางจริงด้วยน้องตั้งแต่ไม่หนาไม่ใช่รองพื้น
จะไม่ได้เป็นตัว550 บาท
ต่อหลอดนี้นะ
อุ้ยถ้าดีดเครื่องคิดเลขนี่คือมันทะลุไปหลาย
เขารู้นะ
<laughs> ใช่สิมันเกือบ
4,620 บาท
5,000 แล้วอ่ะคุณผู้ชมเซตเนี้ยนะคะแต่คุณจ่ายแค่ 1,990 บาท
ใช่ทุกผลิตภัณฑ์ Made in Japan
ค่ะ
คือผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นสารสกัดนะคะประเทศญี่ปุ่นและแพ็กเกจคือมาจากประเทศญี่ปุ่นหมดเลยเรานำเข้าแบบโฮแพ็กเกจมาเป็นแบรนด์ของเรามาเป็นชื่อแบรนด์ของเรานะคะคุณผู้ชมขาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะวันนี้นะคะต้องพูดเลยขอเอาใจเลยว่าเอาใจช่วยสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับฝ้าเพราะว่าไม่ว่าคุณจะไปเจออะไรอันนี้
อือหือ ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไรคะ
เลเซอร์เอ่ย pico เอ่ยทานเอ่ยฉีดเอ่ย
คือทุกอย่างแล้ว
ทุกอย่างจริงๆก็ยังกลับมา เลเซอร์ก็บางทีถ้าเลเซอร์หนักไปหน้าบางมีปัญหากลับมาอีกก็คือหน้าหมองคล้ำฝ้ากระกลับมาเยอะขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ หนักกว่าเดิม
เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ตัวเองแบบวัดมาได้เนี่ยในเนี่ยเลข4ละเนี่ยที่ผ่านมากับการเป็นฝ้าคืออะไรคุณจะทำอะไรก็ตามก็ได้หมดนะคุณขออย่างเดียวบำรุงให้ถึง
ค่ะ นี่ต้องห้ามแห้งเลยอ่ะ
ใช้ครีมให้ถึงใช่
ต้องเน้นความชุ่มชื่นมากๆจริงๆ
บำรุงให้ถึงกินน้ำให้ถึงใช้แบบว่าคุณผู้ชมครีมให้ถึงให้ถูกจุดด้วยไม่ใช่ว่าเอ้าคุณเป็นฝ้ากระแต่คุณไปใช้
ค่ะ
Retinol A มันคนละอันกันนะคุณ
อะไรอย่างเงี้ย
Retinol A นี่คือแบบคุณขาริ้วรอยนะคะไม่ใช่เกี่ยวกับฝ้ากระนะคะคุณดูให้ดีด้วย
อ ค่ะ อ่ะ
นะคะคุณขาอ่ะมาของแถม
ยังไม่หมดนะพี่นุ๊ก ของแถมอีก10ชิ้นโอ้โห
ของแถม อุ้ยเธอ ทำไมผิวฉันดูดีจังเลยเนี่ย
เห็นไหมเขาเรียกว่าหลงเสน่ห์ผิวตัวเอง
อ่ะจริง
โอ้โห
นี่ อ่ะเดี๋ยวฉันจะมาทดลองเขาบอกว่าไอ้กันแดดตัวนี้มันกันน้ำได้ด้วย
ค่ะ
อ่ะของแถมเขาบอกว่าขายดีมาก
อ่ะ
เลยมาแถมเป็น sachet นะคะ คุณผู้ชมขาสูตรละ5ซอง
โอ้โหรวมเป็น10เล
รวมเป็น10 ซองคุณผู้ชมขาคือเขาบอกว่าเนี่ย2ตัวนี้คือสูตรเดียวกัน
ย
แต่สูตรที่ขายดีที่สุดก็คือสูตรน้ำนมนะคะสำหรับผิวแพ้ง่ายสีฟ้าเนี่ย
ค่ะ โอ้โห
คือขายดีมากๆสำหรับสูตรนี้นะคุณผู้ชมขาเนี่ยแล้วก็ขอบอกเลยว่าผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
Made in Japan นะคะคุณ
อือหือ ค่ะ
ซองหนึ่งก็หลายบาทอยู่นะ 40 กว่าบาทไหม่
ใช
ต่อซอง
น่าจะราคาประมาณนั้น
เนาะอันนี้ค่ะคุณผู้ชมขาสำหรับสูตรนี้คุณจะเห็นเลยว่าขวดเขาจะ
ที่จะมีการผสมกับตัว
ไปที่ ต้ามันจะมี
Make Up Base สีเนื้อบางเบาสัมผัสเรียบเนียนกลมกลืนแต่สามารถใช้ได้ทุกสีผิวนะคะ
ขวดของ ขวดกันแดด ตะกร้า ค่ะ
เหมาะเลยสำหรับคนที่อยากใช้ก่อนการแต่งหน้า
ถูกต้องเหมือนมันเขาจะตัวนี้มันก็จะมีผสมแบบเบสนิดนึงรองพื้นนิดนึงเพื่อที่ว่าจะปรับสีผิวนะคะคุณผู้ชมให้ดูสี
ค่ะ นี่
นี่
สีฟ้านะคะตัวนี้จะเป็นสูตรน้ำนมคุณผู้ชมค่ะตัวนี้ก็
ค่ะ
SPF 50 เหมือนกันนะคะ PA 3 บวกนะปกป้องผิวจากความหมองคล้ำจากรังสี
ค่ะ
UVB ได้นะคะป้องกันริ้วรอยก่อนวัยจุดด่างดำจากรังสี UVA
ค่ะ
แล้วตัวนี้ค่ะเป็นไฮบริด UV Cut ก็คือทำให้ผิวหน้าเรียบเนียนกระจ่างใสเป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่ขาวรอยด้วยค่ะพี่นุ๊ก
สีฟ้าเขาเป็นไฮบริดใช่ไหม
ใช่เป็นไฮบริด UV Cut ค่ะ
นี่ถึงบอกไงคุณผู้ชมค่ะว่าสำหรับแบบใครที่แบบว่าคุณอาจจะใช้นะคะกันแดดถ้าสมมุติว่าเป็นแบบทั่วไปไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับฝ้ากระนะคะใช้กันแดดอะไรก็ได้แต่ถ้าคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับฝ้ากระเงี้ยแนะนำ physical ตัวนี้เรามีให้หรือคุณสามารถทาเติมหรืออะไรใดๆเนี่ยตัวไฮบริดตัวนี้ก็โอเค
ค่ะ ค่ะ
ก็เหมาะเหมือนกันเพราะไฮบริดสามารถแบบว่าใช้ได้นะคะทั้งผิวนะคะต่างๆเลยนะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะคุณราคาวันนี้ 1,990 บาทนะคะตะกร้าอยู่หลังโต๊ะพี่อ้อลูก ตะกร้าอยู่หลังโต๊ะพี่อ้อค่ะวางอยู่ข้างหน้าห้อง
ได้ไปอย่างละ10อย่างละ 5 ซองรวมเป็น10ซอง
ใช่ อย่างละ 5 ถูก ค่ะ
เซตนี้ทั้งหมดเดี๋ยวขออนุญาตบอกคุณผู้ชมอีกรอบหนึ่งว่าได้ไปทั้งหมด
มีอะไรบ้าง
16ชิ้น
คุณ ไม่น้อยนะ
รหัสก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะรีบนะตอนนี้ลูกค้าช้อปปิ้งกันเยอะมากรหัส
ค่ะ
140614 สินค้าฟาริสบายนาริสเป็นสินค้านำเข้าไม่ว่าจะเป็นสารสกัดนะคะคุณผู้ชมค่ะจากญี่ปุ่นรวมไปถึงแพ็กเกจต่างๆวันนี้
ค่ะ
คุณจะได้รับไปตั้งแต่ตัวโฟมนะคะบียังเต้ได้รับตัวของเอ็กเซนนะคะขวดใหญ่ได้รับตัวของครีม
ค่ะ ค่ะ
ได้รับตัวของการได้ตัวจุดด่างดำตัวฝ้าไปนะคะกันแดดแบบหลอดและยังไม่พอคุณผู้ชมค่ะเพิ่มเติมไปให้นะคะเป็นกันแดดทั้งแบบสูตรน้ำนมแล้วก็สูตรเบสผสมรองพื้นไปอีก10ซองรวมทั้งสิ้น16 ชิ้
ค่ะ 16 ชิ้ โอ้โห
โอ้โห
เอาล่ะคุณนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเมื่อกี้พี่นุกลาทากันแดดตัวนี้ไป
ค่ะ <coughs> ค่ะ
กันแดดตัวที่เป็นแบบ physical นะ ที่บอกว่าเหมาะสำหรับเนี้ยคือเซ
คนเป็นฝ้า
ตเกี่ยวกับฝ้าเลย ไม่เกี่ยวกับของแถมนะ
อืม
ยังไม่เกี่ยวของแถมนะ
ค่ะ อ่ะฮะอ่ะฮะ
จะฉีดให้เขาบอกว่ากันน้ำกันเหงื่อถูกไหมนะคะ กันน้ำกันเหงื่อจะโชว์ให้ดูว่าเขากันน้ำกันเหงื่อยังไงบ้างนะคะ คุณนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะคะ คุณสองตัวเนี้ยสูตรเนื้อบางเบานะคะบอกเลยว่าไม่เหนียวเหนอะหนะเอาจริงอ่ะไม่มีอะไรเหนียวเหนอะหนะเลยในวันนี้เหมาะกับบ้านเราหมด
อืม จริง จริง
จริงๆเอาเนี่ยเดี๋ยวนี้เธอทำอะไรเนี่ย
ทา นั่งเอาตัวจุดด่างดำทาแค่
อ๋อ ฉันชอบ เนี่ย
ก็พอพี่นุกแนะนำจะก็ลองทาอุ้ยแต่เนื้อมันดีมันซึมง่ายซึมเร
ใช่ เนื้อมันดี จริงนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่แหละคุณผู้ชมสำหรับตัวกันแด
็ ว ครบจบไหมคะครบทุกตัว
ดจริง อุ้ยเธอจะ